สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ AomSincere นะคะ กับช่วง อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ <laughs> เราจะทำเมนูอะไรกันนะปัง ปัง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 แฮมชีส ปังแฮมชีสผักหวานค่ะ เราจะมาดูวัตถุดิบกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ ขนมปัง 8 ชิ้นค่ะ แล้วก็นมสดค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ นมสดรสจืดค่ะ แล้วก็ไข่2 ฟอง แล้วก็ นี่เนยเค็มค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะว่าใส่กระทะ แล้วก็ เชดเด้ เชดเด้ เชดด้า เชดด้านะคะแผ่นชีส นี่แผ่นชีส สีสวยไหมคะ สีม่วง เข้ากับต้มหู เห็นไหม <laughs> ไม่ต้องดูหรอก แล้วก็มอสซาเรลลาชีสค่ะ แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราเอาแบบนี้นะคะ นี่ เราเลือกจากสีถุงนะคะ ล้อเล่นพามพาม <laughs> แล้วก็มีแฮม แฮมเราจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดก็คือ ผักหวาน ผักหวานของเรานะคะ ที่จริงแล้วว่าจะใช้ผักโขมนะคะ แต่ว่าที่ตลาดไม่มีค่ะ เราก็เลย ต้อง adapt มาใช้ผักหวานค่ะ ผักพื้นบ้านของอีสานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปต้มก่อนค่ะ สักประมาณ 3 นาทีนะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิดแก๊สนะคะ เอาแบบไฟกลางๆค่ะ เติมน้ำลงไป ดูมีคนมาให้กำลังใจด้วยนะคะ ดัมเบล ดัมเบล ก่อนอื่นเราก็ต้อง เด็ดผักหวานก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาลวกผักหวานกันนะคะ ประมาณนาทีหนึ่งค่ะ นาทีถึงนาทีครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย คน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 แล้วก็ชิมเบิง คนคนแล้วก็ชิมเบิง สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ผักหวานเราก็ได้ที่นะคะ แล้วเราก็ยกขึ้นมาค่ะ น่ากินหรือเปล่า เอามาพักไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำ ตอกไข่ก่อนค่ะ ตอกไข่ใส่นมเพื่อไปเคลือบขนมปังค่ะ จะตอกไข่ค่ะ ไป มาดู skill การตอกไข่ค่ะ เราจะไม่เอาเปลือกค่ะ เนอะอุ้ย แล้วก็ เราจะมาใส่นมจืดกันนะคะ นมจืดก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ว่าชอบน้อยชอบมาก ชอบปานกลางก็ใส่ปานกลาง ชอบมากก็ใส่มากๆ อะไรเงี้ย <laughs> มา นี่เราจะใส่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ <laughs> เราไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เพราะว่าอร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้นะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินค่ะ เราก็จะมาปื้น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  เทเข้าไปให้เข้ากัน แล้วเราก็จะพัก ไว้นะคะ มาทำขนมปังค่ะ ขนมปังเราก็จะทำหมดนี่เลยนะคะ 4 คู่ค่ะ คู่แรก เราก็จะใส่ชีสแผ่นนะคะ เราต้องค่อยๆพิถีพิถันนะคะ เหมือนงานศิลปะ เราต้องละเอียดอ่อน แล้วก็แปะลงไปเลยแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่แฮมค่ะ นี่เราจะใส่ ผักหวานค่ะ แล้วก็จะโรยเข้าไปเลยนะคะ โรยหน้าแฮมนะคะ เราใช้มือนะคะ เพราะเราล้างมือแล้ว นี่ เราก็จะใส่พอ ได้ใส่นะคะ <laughs> เพราะเราไม่เน้นผักค่ะ เราจะเน้นชีส ต่อไปมอสซาเรลลาชีสนะคะ ไม่เป็นซิปค่ะ ยี่ห้อนี้เขามีซิป เป็นซิป กลิ่นชีส หอมแปลกๆค่ะ และเราก็จะโรยหน้าเลยนะคะ นี่มาเลย เราจะโรยหน้า เราจะโรยมาหน้าโนนี่ เราจะใส่ชีสเยอะๆนะคะ แล้วก็จะใส่ผักหวานเพิ่มอีกนะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อให้ ดู ไม่อ้วนนะคะ ปิดด้วย ขนมปัง ปรึ้งปรึ้ง นี่ค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ และส่วนที่2นะคะ เราจะไม่ใส่ผักค่ะ เราจะมีแค่แฮมกับชีสนะคะ ก็ ถ้าน้ำหนักขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ วันเดียวเอง ไม่กินหลายวันหรอก <laughs> ปัง มีแต่ชีสนะคะ นี่แฮมกับชีสค่ะ ไม่ได้ใส่ผักหวานค่ะ แล้วคู่สุดท้ายนะคะ เราจะไม่ใส่ผักหวานนะคะ เพราะว่าจะมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่า ใส่ชีส ใส่แฮม ใส่ มอสซาเรลลาชีส ปัง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาชุบไข่กับแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ 2 สูตรก็คือใส่ผักหวานแล้วก็ไม่ใส่ผักหวานค่ะ แต่ก่อนอื่นจะชุบแป้งนะคะ เราจะเอาเนยใส่ กระทะก่อนค่ะ กระทะน้อย กระทะน้อยคอยใจ <laughs> ใส่เนยลงไปค่ะ เอาไฟกลางๆอ่อนๆค่ะ แล้วเราก็เอายัง เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะชุบแป้งกับไข่นะคะ ชุบลงไปเลย ปึ้ง สองข้างนะคะ ปึ้ง แล้วเราก็เอาไปใส่กระทะเลยค่ะ ใช้เลย ดูสิ
มันก็ออกมานั่นแหละ
เราจะ จี่ให้ ข้างล่างมันดำๆเกรียมๆก็พอนะคะ แล้วเราค่อยพลิกด้านค่ะ ได้แล้ว พลิกเลย หอมแล้วนะคะ หอมเนยค่ะ อ้าว ก็เสร็จแล้วนะคะ พอแล้ว ใส่จานได้ค่ะ ต่อไปสูตรที่2นะคะ สูตรที่2ของเรามีผักค่ะ จุ่มเลย ต่อไปนะคะเราก็จะเอา ปังแฮมชีสผักหวานนะคะ ไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้ ชีสมันยืดนะคะ เพราะว่าจี่แล้วมันยัง ยืดไม่เต็มที่ค่ะ เราก็เลยจะเอาไปยืดอีกนะคะ แล้วก็ ใช้ฝาครอบนะคะ ปิดไม่ให้ความชื้นมันออกไปค่ะ ประมาณ1นาทีนะคะ 1นาทีนะคะ ปังแฮมชีสผักหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมากินกันแล้วนะคะ ปังแฮมชีสค่ะ ชิ้นนี้ไม่มีผักหวานนะคะ อบแล้ว มาเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ หอมเนยค่ะ ชีสเยอะมาก เยอะมาก อยากปาดมาให้ดูจัง ถ้ากินหมดนี่คงน้ำหนักเพิ่มแน่เลยอ่ะ <laughs> เป็นอาหารเช้าได้เลยนะเนี่ย ชีสทะลัก เฮ้ย รอยกัด <laughs> เหมาะกับเป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ กินกับนม จืด ตัดเลี่ยนค่ะ มา เราจะมาชิมแบบที่มีผักหวานนะคะ กินแบบร้อนๆจะอร่อยนะคะ ต้องรีบกินค่ะ หมดเลยนะ กลิ่นผักหวานแรงมากค่ะ หวานหวานมันมัน ผักหวานอยู่ข้างใน หอมชีสมาก แล้วก็กลิ่นแฮม ถือว่าผ่านค่ะ กินเป็นอาหารเช้าได้เนาะ กับนม จะต้องกินร้อนๆนะคะ สำหรับคนชอบชีสก็แนะนำนะคะ แต่ต้องใส่ผักเยอะๆหน่อยนะ จะได้ ดู มีอะไร <laughs> สุดท้ายนี้นะคะ ก็จบไปแล้วกับช่วงอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ กับเมนูปังแฮมชีสผักหวานนะคะ กับนมจืดค่ะ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วถ้า อยากเห็นออมทำอะไรก็ยังไงก็ลองติดตามชมในคลิปในช่อง AomSincere ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ช่วงนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย